ได้รับเงิน2,000แล้วก็ดีใจค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้ด้วยค่ะ
ค่ะ สำหรับเงิน2,000นะคะก็ สามารถลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้เยอะค่ะ เพราะว่าทั้งค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่าเทอมของน้องด้วยค่ะ
ก็ดีเยอะแหละเพิ่นให้แต่ว่านั่นก็สิไปการใช้กับ เรียนล่ะให้ส่วนตัวของหมอล่ะ ครับ ที่ให้เป็นการศึกษาในค่าอาหารแหน่ค่า เสื้อผ้าก็ค่า พาหนะ มาโรงเรียนนี่ล่ะเพราะมัน
ได้รับแล้วค่ะเงินเยียวยาจะใช้ในการ ศึกษาของลูกเติมเน็ตเรียนออนไลน์ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการพร้อมเด้อจ้าและโรงเรียนฝางวิทยายนพร้อมเด้อจ้าฉันสินำเงิน ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด ในเรื่องการเรียนเด็กน้อยเรียนออนไลน์เด้อจ้าขอบคุณค่ะ